ทุกสถานที่ ทุกที่พัก ต่างก็มีอะไร แฝงอยู่ และเขาเหล่านั้นจะปรากฏตัวออกมาให้คุณเห็นหรือไม่ ก็แล้วแต่ว่า มิติของเวลานั้นจะเปิด และทำให้คุณสามารถสัมผัสกับเขาได้หรือไม่
รักน่าใคร่ละเมียดละไม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิ้นปีทุกคนก็ต่างรอวันนี้เพื่อที่จะได้หยุดแล้วก็กลับไปหาครอบครัว หรือมีการเลี้ยงฉลอง ซึ่งก็แน่นอนบางกลุ่มอาจจะกลับบ้าน หรือบางกลุ่มอาจจะไปพักค้างแรมยังสถานที่ต่างๆ อย่างเหตุการณ์ที่ดิฉันได้ไปพบเจอนั้น คือดิฉันได้ไปพักที่เรียวกัง อยู่ท่ามกลางหุบเขาบรรยากาศเงียบสงบ แต่เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก พวกเราเปิดห้องไว้2ห้อง แบ่งชายและหญิงตามสไตล์เรียวกังญี่ปุ่น คือนอนรวมกัน ไม่ได้แบ่งออกเป็นห้องละ2คนหรือ1คน แต่ในห้องหนึ่งสามารถที่จะนอนได้ทั้งหมด10คน ครั้งแรกที่ดิฉันได้เดินก้าวผ่านประตูไป มันรู้สึกเหมือนเย็นวูบ ใช่ มันขนลุก รู้สึกเย็น และความรู้สึกเหมือน ดีใจ หรือยินดีต้อนรับ หรืออะไรสักอย่าง ที่ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน รู้แต่ว่าขนหัวลุกตั้งชัน มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่จ้องมองเราอยู่ แต่ดิฉันก็ปล่อยผ่าน เพราะบรรยากาศอันสวยงามรอบๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือวิวทิวทัศน์ มันทำให้ดิฉันลืมเหตุการณ์ตอนนี้ไปหมด พอเข้าห้อง ฝั่งชายและฝั่งหญิง จะห่างกันพอสมควร หรือพูดอีกอย่างคือ คนละปีก ปีกฝั่งซ้ายและปีกฝั่งขวา แต่ว่าดิฉันมาสะดุดตรงกลางห้อง ระหว่างปีกซ้ายกับปีกขวา มันจะมีห้องเล็กๆขั้นกลางอยู่ และด้วยดิฉันเป็นคนที่แบบสายตาหาเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันก็สะดุดเข้ากับ ตู้สไตล์ญี่ปุ่นเก่าๆ แต่สวย สวยจริงๆค่ะ มันสวยมากเป็นตู้ไม้โบราณ เหมือนกับเขา สร้างห้องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะโชว์ของโบราณ ซึ่งมันก็สวยจริงๆค่ะ และทางขึ้นลิฟต์หรือแม้กระทั่งบันได ก็อยู่ติดฝั่งผู้ชาย และฝั่งผู้หญิงแน่นอนค่ะ ต้องเดินผ่านห้องเล็กๆห้องนี้ คืนแรกแน่นอนค่ะ ดิฉันชอบองเซ็งมาก ชอบบ่อน้ำแร่ แต่ว่าบ่อน้ำแร่มันอยู่ชั้น4หลังจากที่ดิฉันได้เก็บของอะไรเรียบร้อยแล้ว ฉันก็ขอเพื่อนๆไปที่บ่อน้ำแร่ ฉันไปคนเดียวค่ะ มันไม่น่ากลัวเลยนะ ความรู้สึกตอนนั้นมันมีแต่ความตื่นเต้น แล้วก็ฉันก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา จากห้องนั้นถือ ขัน คือเหมือนตะกร้าที่เขาเตรียมมาจากบ้านไหม เพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะมีอุปกรณ์ เป็นพวกน้ำยาสระผมหรือว่าเครื่องเสริมสวย คือเอามาจากบ้านเฉพาะตัวของตัวเองเลย ตอนแรกฉันก็ งงๆอยู่ ว่าจะไปยังไงดีเนาะบ่อน้ำแร่อยู่ชั้นไหน แต่บังเอิญว่าเห็นผู้หญิงคนนี้เดินถือตะกร้าเหมือนกับจะ ไปเข้าบ่อน้ำแร่ ดิฉันก็เลยถือโอกาสเดินไปด้วยซะเลย แล้วก็ ไปขึ้นลิฟต์พร้อมกับเขา ผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่เห็นหน้านะคะ เห็นคือไม่กล้ามองหน้าตรงๆ เพราะการที่เรามองหน้าเขาตรงๆ มันเป็นการเสียมารยาทมากสำหรับคนญี่ปุ่นค่ะ พอเปิดประตูเข้าไป โอ้โห สวยมากค่ะ สวยจริงๆ ยิ่งยื้อเทมปุโระ หรือว่า outdoor ค่ะ คือ จะมีองเซ็งที่บ่อน้ำแร่ที่แบบไปอยู่ข้างนอกเนาะ คือวิวมันสวยมาก แล้วเราก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนานพอสมควร หลังจากกินเลี้ยงเสร็จ เราก็ไปอาบน้ำอีกครั้ง แต่ก็ อุ่นใจค่ะเพราะผู้หญิงเราเจอผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว เดินออกมาจากห้องห้องนี้ แล้วก็ ไปอาบน้ำอีกมันเป็นสเต็ปเดิมเราก็เดินตามเขา ขึ้นไปเหมือนเดิม แล้วก็ไปอาบน้ำด้วยกันอีก เสร็จแล้วเราก็กลับออกมาอีกมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ2 วัน แต่ดิฉันก็รู้สึกแปลกเพราะว่าเพื่อนๆผู้หญิง เขาจะ เกาะกลุ่มกันไป ไม่เดินไปคนเดียวเหมือนอย่างที่ดิฉันไป คือเขาเหมือนรอกันแล้วก็จับมือกันเดินไปแล้วก็เดินแบบเดินเร็วๆให้ผ่านห้องห้องเล็กๆห้องนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม เขาถึงทำแบบนั้น พอคืนสุดท้ายฉันก็จะไป คือไปที่องเซ็งอีกรอบนึงเป็นการฉลองปิดท้ายประมาณ3 หรือ 4 ทุ่มได้ก่อนที่องเซ็งจะปิด ฉันก็ไปคนเดียวคือไม่มีใครไปกับฉันเลยสักคน คือเขาไม่สนใจไปกันเลยอ่ะ ฉันก็เดินไปคนเดียวเนาะ พอไปเสร็จก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้อีกแหละ มีเพื่อนลงน้ำแล้วไม่ต้องกลัวแล้วฉันก็คิดแต่แบบนี้เนาะ แต่เฮ้ย สักพักอ่ะเขาเดินแบบ ไปที่ริมระเบียงอ่ะ เดิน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 ไป เฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้ ลอยขึ้นได้อ่ะ เฮ้ยเขาลอยกลางอากาศ แม่เจ้า นี่ฉันไปลงบ่อน้ำแร่กับใคร โอ้ยแค่นั้นแหละฉันรีบกลับ มาที่ห้องไม่ลงมาแล้วบ่อน้ำแร่ เช้ามาฉันก็ไม่พูดอะไรเลยนะเพราะกลัวว่าทุกคนจะมองว่า ฉันมันบ้าหรือว่าคิดไปเองเพราะว่าเราเห็นคนเดียว มันอาจจะเป็นภาพหลอนหรือว่าอะไรก็ได้ ทีนี้ คือดิฉันเป็นคนที่ไม่ดื่มนะไม่ดื่มเหล้ามันดื่มไม่ได้เพราะว่ามันหัวใจมันบีบแล้วก็มันจะเหนื่อยเหมือนคนแพ้เหล้าไหม คนแพ้แอลกอฮอล์มันจะช็อกอ่ะคือบอกได้เลยว่าถ้าดื่มแล้วไปเจออย่างเงี้ยแสดงว่าคนนั้นอ่ะคงเมา มันพูดได้ใช่ไหมแต่นี่คือเราดื่มเป็นพวกน้ำชา คือแน่นอน ฉันไม่ได้เมาแต่ฉัน เห็นน่ะเห็นจริงๆ แต่ฉันก็เงียบไว้นะ ไม่บอกใครพอเช็คเอาท์แล้วก็กลับขึ้นมาที่รถเท่านั้นแหละ ทุกคนก็ต่าง พูดให้ฟังว่าเจออะไรมั่ง เขาเห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนสีขาว นั่งอยู่บนตู้ ตู้เก่าๆตู้โชว์นั่น มิน่าล่ะ ทำไม เพื่อนๆเขาถึงจับมือกันแล้วก็ หันหัวไปอีกทางอะ คือไม่อยากมองห้องนั้นแล้วก็วิ่งผ่านให้เร็วที่สุด นี่แหละคือคำตอบ โอ้ยแล้วทำไมไม่บอกฉัน นี่ฉันไปอาบน้ำกับใครเนี่ยแม่เจ้า